โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
แหมแค่ฉีดยานิดเดียวเองถ้าเป็นร้องโอดโอย
<laughs> เอานะอย่างน้อยแม่ก็มีภูมิคุ้มกันไข้หวัดใหญ่แล้วนะ
ท่านเป็นใครเหรอคะปู่
เจ้าฟ้ามหิดลพระราชบิดาของในหลวงรัชกาลที่8และรัชกาลที่9นะ
แล้วทำไมถึงมีอนุสาวรีย์ท่านอยู่ที่นี่ล่ะครับ
ก็เพราะท่านเป็นคนพัฒนาการแพทย์และยกระดับการสาธารณสุขของประเทศเราให้พัฒนามาได้อย่างทุกวันนี้เลยละ เอ้ยแม่เราตามแล้วล่ะ เสร็จแล้วกำลังเดินไป
เดี๋ยวนะ การสาธารณสุข คืออะไรหรอ
นั่นสิฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แก่นแก้วแมวเข้ามาในโรงพยาบาลไม่ได้นะ
ถ้างั้นไปดูกันเลยดีกว่า <laughs> ว้าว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 
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ยยืย
ระวังระวัง
บ้านริมคลองสมัยรัชกาลที่ 6 พุทธศักราช 2467
หุงข้าวเอาน้ำจากไหน
ก็น้ำในคลอง
แล้วน้ำกินเอาจากไหน
ก็น้ำในคลอง
แล้วของเสียปล่อยทิ้งที่ไหน
ก็ทิ้งในคลองสิโอ้ยบ่นอะไรของแกเนี่ยตาอ้วนคลองน้ำเยอะจะตายไปทิ้งอะไรไปมันก็ละลายไปหมดแล้ว
โอ้ยน้ำประปาเขามีกันมาเป็น10 ปีแล้วทำไมไม่รู้จักใช้ ก็นี่ยังไงบ้านแกถึงเข้าออกโรงหมอเป็นว่าเล่นเดี๋ยวลูกปวดท้องเดี๋ยวผัวเป็นผื่นเดี๋ยวเมียคลื่นไส้ไอ้หนูอย่าดูดนิ้ว
โรงหมอเขาตั้งขึ้นมาก็เพื่อรักษาคนเจ็บไข้ก็ไปหาหมอก็ถูกแล้วนี่ตาอ้วน
คิดอย่างนี้ได้ที่ไหนรู้จักคำว่าสาธารณสุขไหม
สาธารณสุขก็ ที่เขาให้กินของสุกๆไงปะโทแค่นี้ใครๆก็รู้
ไม่ใช่เว้ย
เงาะ
สาธารณสุขมันคือการดูแลและจัดการสุขภาพของราษฎร มันไม่ใช่แค่การรักษามันต้องรู้จักป้องกันตั้งแต่การใช้ชีวิตประจำวันให้มันสะอาด พอสะอาดการเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็น้อยลง
อ๋อ
อ๋อ สาธารณสุขมันไม่ใช่แค่การรักษานี่เอง
นี่ฉันไม่ได้คิดไปเองนะเจ้าฟ้ามหิดลน่ะท่านมาสอนที่กรมสุขาภิบาล
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเจ้าฟ้ามหิดลนี่ใครเหรอ
ท่านก็เป็นลูกชายในหลวงรัชกาลที่5ไงที่ไปเรียนหมอจากเมืองนอกแล้วก็มาทำงานที่โรงพยาบาลศิริราชน่ะ อ้าวนี่แมวแกใช่ไหมเนี่ยมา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 
ฮะ อ๋อฮะ
แก่นแก้ว ขึ้นไปตั้งแต่เมื่อไหร่
เดี๋ยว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 ไม่ใช่แมวฉัน
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้ย
อ๋อฮะเฮ้ย
อ้าวไปนู่นแล้ว
เออ
อ๋อไอ้หนูแมวพวกเองเหรอ เอาแมวมาเดี๋ยวน้าไปฉีดยากันหมาบ้าให้
ไว้วันหลังนะครับ ตอนนี้ผมต้องไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
อ้าวแล้วจะไปยังไงล่ะนะอ้าวอุ้ยหายไปแล้วเป็นไปได้ยังไงล่ะเนี่ยโอ้ย
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยโอ้
นอกจากนั้นเจ้าฟ้ามหิดลยังติดต่อมูลนิธิจากอเมริกาให้ส่งหมอส่งพยาบาลเก่งๆมาสอนคนไทยด้วยนะแถมยังให้เงินส่วนตัวมาเป็นทุนการศึกษางานวิจัยและให้เงินสร้างตึกที่โรงพยาบาลศิริราชอีก ตอนบั้นปลายของพระชนชีพท่านไปรักษาคนไข้ที่โรงพยาบาลในเชียงใหม่ชาวบ้านเลยเรียกท่านว่าหมอเจ้าฟ้าน่ะ
ท่านทุ่มเทเพื่อคนไทยมากๆเลยนะคะ
ใช่จ้ะ
วันนี้ได้รู้ว่า หมอเจ้าฟ้า พระราชบิดาของในหลวงรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 ทุ่มเทพัฒนาการแพทย์ จนเป็นรากฐานที่สำคัญให้กับการแพทย์การสาธารณสุขไทย มาจนทุกวันนี้
นี่คือในหลวงรัชกาลที่ 8 และในภาพก็เป็นตอนที่ท่านเสด็จไปที่สำเพ็งพร้อมในหลวงรัชกาลที่ 9 พระอนุชา
แก่นแก้วอย่าไปกวนเขา
วันที่ท่านมาน่ะคนนี่แห่กันมาต้อนรับเต็มไปหมดเลยนะจ๊ะนายจ๋าเดินพบประชาชนไปทั่วสำเพ็งทั้งจีนทั้งแขกก็ปลื้มใจกันใหญ่
อืม